ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เห็นขาวๆอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะครับ อย่างนี้มันคือเพลี้ยแป้ง เพลี้ยแป้งเนี่ย จะอยู่ลักษณะอยู่กันเป็นกลุ่มจะเป็นตัวนะครับและจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับมีลักษณะสีขาวปกคลุมส่วนมากพื้นที่ที่มีเพลี้ยแป้งก็จะมีพวกมด อย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่กับมดในลักษณะการพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับคือเพลี้ยแป้งได้ประโยชน์จากมดนะครับโดยการที่มดจะพาเพลี้ยแป้งนะครับซึ่งตัวเพลี้ยแป้งเองมันก็มีขานะครับแต่มันขี้เกียจเดินมดก็จะแบกเพลี้ยแป้งไปตามจุดจุดหนึ่งเพื่อให้เพลี้ยแป้ง ระบาดไปดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็ ถ่ายออกมาเป็นของที่มดสามารถเอาไปเป็นอาหารได้ นะครับนี่นะครับจะสังเกตได้ว่าโอ้โหมีมดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันก็จะพาลูกของเพลี้ยแป้งเนี่ยระบาดไปตามจุดต่างๆของพืชตัวเพลี้ยแป้งเองนะครับจะดูดกินน้ำเลี้ยง ตามข้อตามยอดอ่อนๆนะครับแล้วก็ถ่ายเชื้อลงไปในพืชบางตระกูลนะครับที่มีเพลี้ยแป้งระบาดเราก็จะเห็นเป็นลาดำ เพลี้ยแป้งเนี่ยมันสามารถระบาดได้ทั้งใน แปลงไม้ผลพืชไร่ อย่างข้างหลังผมเนี่ยนะครับอย่างบางต้นหรือบางท่อนพันธุ์บางที่นะครับมันจะมีตัวเพลี้ยแป้งระบาดอยู่ในมันสำปะหลัง ซึ่งเคยเป็นแมลงศัตรูที่ร้ายแรงเมื่อหลายๆปีก่อนแต่ตอนนี้เท่าที่สำรวจแถวๆนี้นะครับมันสำปะหลังแถวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพลี้ยแป้งเท่าไหร่ครับมีก็น้อยมากน่าจะมีวิธีการบริหารจัดการที่ ทำให้ตัวเพลี้ยแป้งมันหมดไปเยอะแล้วนะครับก็จะมีบ้างประปรายตามแปลงต่างๆไอ้เพลี้ยแป้งนะครับมันไม่ได้ระบาดแต่ในแปลงพืชไร่นะครับพวกไม้ผลต่างๆที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำเราก็จะเจอมันทั้งในลำไย ในเงาะในฝรั่งหรือพืชอื่นๆอีกมากมายนะครับในแปลงที่มีการฉีดพ่นสารเคมีสม่ำเสมอเนี่ยโอกาสจะเจอเพลี้ยแป้งระบาดเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ถ้าแปลงไหนไม่ค่อยได้ใช้สารเคมี หรือว่านานๆจะฉีดพ่นสารเคมีสักทีหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสเห็นเพลี้ยแป้งระบาดนะครับเพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ย ถึงมันจะตายด้วยสารเคมีง่ายนะครับแต่เพลี้ยแป้งเนี่ยมันมีลักษณะเด่นคือมันไม่ต้องอาศัยคู่เวลาที่จะขยายพันธุ์ คือขอให้มีตัวเมียเท่านั้นละตัวเมียมันก็ขยายลูกออกไปได้นะครับมันจะมีคู่หรือไม่มีคู่มันก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับฉะนั้นในกรณีที่มีการเกิดเพลี้ยแป้งขึ้นในแปลงแล้วเราไม่ฉีดพ่นสารเคมีเลยเพลี้ยแป้งก็จะขยายพันธุ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วและในช่วงที่เพลี้ยแป้งเป็นตัวเล็กๆนะครับยังไม่ใช่ตัวอ้วนตัวใหญ่เนี่ยมันก็สามารถแพร่กระจายไปด้วยลมนะครับลมพัดมามันก็ย้ายไปอีกกิ่งหนึ่งพอมันโตขึ้นเนี่ยมันก็ใช้มดในการพามันไปสู่จุดต่างๆอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับส่วนลักษณะของการที่เพลี้ยแป้งเข้าไปทำลายพืชที่เราปลูกนะครับมันแบ่งเป็นหลายลักษณะนะครับถ้าเอาอย่างมันสำปะหลังอย่างแปลงข้างหลังผมนะครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยนะครับมันกัดกินก้านและยอดอ่อนนะครับดูดกินน้ำเลี้ยงอันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมเองนะครับคิดว่าตัวพวกเพลี้ยแป้งเนี่ยอาจจะไปดูดฮอร์โมนพืชอะไรที่มันสำคัญหรือ สารอะไรต่างๆในต้นพืชที่มันสำคัญนะครับจะทำให้กระบวนการเติบโตของต้นมันสำปะหลังเนี่ย มันผิดเพี้ยนนะครับอย่างเช่น มันจะมีข้อถี่ใบมันก็จะเป็นทรงพุ่มและใบเรียวเล็กๆมันก็เติบโตได้ไม่ดีนะครับ ส่วนพืชอื่นๆเนี่ยลักษณะการทำลายของเพลี้ยแป้งเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะครับอย่างไม้ผลเนี่ยเวลาที่เพลี้ยแป้งเนี่ยเวลามันดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วมันถ่ายออกมาปั๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ตรงจุดที่เพลี้ยแป้งมันถ่ายออกมานะครับ เกิดเชื้อราขึ้นได้ง่ายแล้วก็มีความเสียหายกับเรื่องของผลผลิตแล้วเวลาที่เพลี้ยแป้งเนี่ยมันอยู่ ที่ผลผลิตเนี่ยเวลาที่เอาไปขายตามที่ต่างๆนะครับก็จะทำให้ผิวของผลผลิตมันไม่สวยแล้วก็มีตัวเพลี้ยแป้งมามันก็อาจจะทำให้ราคาตก แต่ถ้าในแง่ใหญ่กว่านั้นนะครับในเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยถ้ามีเพลี้ยแป้งติดออกไปจาก ในประเทศของเราเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ประเทศปลายทางเขาจะตีกลับสินค้าออกมาได้ ส่วนการป้องกันและกำจัดเนี่ยไม่ยากหรอกนะครับเพราะเพลี้ยแป้งเนี่ย ใช้สารเคมีที่ไม่ต้องราคาสูงมากก็ตายได้นะครับอย่างเช่นสารเคมีที่เราคุ้นเคยและก็ใช้กันอยู่เป็นประจำก็จะเป็นพวกสารพวก โอเมโทเอตไดเมโทเอต โปรฟีโนฟอร์ด สารเคมีตัวนี้มันเป็นสารเคมีในระดับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็ใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วทุกวันนี้ก็ยังฉีดได้ผลอยู่แล้วก็อีก3ตัวที่หลังๆมาเห็นหลายๆคนนิยมใช้กันนะครับก็อย่างเช่น สารเคมีที่มีชื่อสามัญว่าไทอะมีท็อกแซน อิมิดาคลอพิด แล้วก็ไดโนทีฟูแลนสารเคมีที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย สารเคมีเกษตรเหล่านี้ราคาไม่สูงนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วๆไป แต่ว่ามีเคล็ดลับอยู่2อย่างนะครับที่จะฝากไว้สำหรับคนที่จะเอาไปฉีดกำจัดพวกเพลี้ยแป้งนะครับ อันดับแรกนะครับเนื่องด้วยลักษณะของผิวของเพลี้ยแป้งเนี่ยนะครับน้ำมันไม่ค่อยเกาะที่ผิวของตัวแมลงพวกนี้นะครับฉะนั้นเวลาที่จะฉีดพ่นให้ผสมยาจับใบดีๆมีคุณภาพหน่อยหรือจะใช้พวก white oil หรือ petroleum oil ก็ได้นะครับ เพื่อช่วยให้สารเคมีที่เราฉีดพ่นเนี่ยมันเกาะยึดกับตัวแมลงได้ดีแล้วก็มันจะทำให้ เพลี้ยแป้งเนี่ยตายได้ดีขึ้นแต่นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่จะเอาพวก white oil หรือ petroleum oil ไปฉีดพ่นพร้อมกับสารเคมีเกษตรเนี่ยยังไงลองถามจากตัวแทนจำหน่ายก่อนนะครับว่า เวลาที่เราเอาไปฉีดแล้วผสมตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมันมีผลกระทบหรือเปล่าเพราะว่าอย่าง white oil petroleum oil เนี่ยมีผลกระทบ กับพืชบางชนิดแล้วก็การผสมสารเคมีบางตัวยังไงไปถามตัวแทนจำหน่ายก่อนตอนที่เราซื้อมาใช้นะครับว่ามีผลหรือไม่มีผลกับอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่าเวลาเพลี้ยแป้งมันอยู่ด้วยกันนะมันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนบางครั้งที่เราฉีดพ่นสารเคมีไปแล้วนะครับบางครั้งตัวที่ถูกทับอยู่ด้านล่างนะครับมันก็จะไม่ค่อยตาย ฉะนั้นเวลาที่ฉีดพ่นแล้วนะครับหลังฉีดพ่น 3-5 วันเนี่ยซ้ำอีกสักทีหนึ่งถ้ายังเห็นตัวอยู่ ก็จะช่วยให้การฉีดพ่นกำจัดเนี่ยได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ท่านที่จะซื้อสารเคมีเกษตรไปใช้นะครับ ให้เลือกสารเคมีเกษตรที่มีการขึ้นทะเบียนรับรองจากกรมวิชาการนะครับเพื่อให้ได้ใช้สารเคมีเกษตร ที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องเพลี้ยแป้งของผมวันนี้จบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ